สวัสดีครับ อภิชาติค้าไม้แพร่ครับ วันนี้พี่พามาดูฝาไหลนะครับ เป็นหน้าต่างหรือฝาไหลที่ส่วนใหญ่จะติดมากับบ้านเรือนสมัยก่อนนะครับ เป็นช่องรับลมนะฮะ นี่ครับไม้สักคัดเกรดคุณภาพฮะทำสีสักทองกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ พร้อมติดอุปกรณ์ให้เรียบร้อยเลย เลื่อนสลับแบบนี้นะฮะ ชุดนี้สามารถติดตั้งมุ้งลวดได้ด้วยนะครับ กันแมลง นี่ครับเลื่อนสลับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้น้องเขาเลื่อนสลับให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่จะอยู่นอกตัวบ้านนะฮะสไลด์ออกมาเป็นช่องแสงช่องลมแบบนี้นะครับ นี่ฮะสไลด์ไป อภิชาติค้าไม้แพร่ครับรับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับ สนใจเครื่องเรือนไม้สักติดต่ออภิชาติค้าไม้แพร่ได้ 0849151546 หน้าร้านเปิดบริการทุกวันนะครับ